วันนั้นน่ะ ถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับ โอ้หมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลย ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอก กินไปได้สักพักหนึ่งอีก3 เดือนไปตรวจ มันลดลงครับ สวัสดีครับ ผมชื่อวิรัต รักเมืองครับ ทำงาน บริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ เมื่อก่อนนี้ รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อย หายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับอืดท้องครับ ต้องใช้ยาระบาย3 วันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับ เพราะมันถ่ายไม่ออก ถ่ายออกมาก็เป็น ก้อนๆเหมือนขี้กระต่ายก้อนๆก็เป็ดๆงั้นวันไหนถ้า กินเหล้าหรือกินสุราเนี่ย วันนั้นอ่ะ ถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดคอหานครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็คิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวงตอนนั้นอ่ะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะ ผมก็ซื้อแต่ยาหมอ ร้านขายยามากินยาแก้อักเสบแก้ริดสีดวงผมก็ซื้อ ไม่รู้ตัวตอนปี58ไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่ โรงงานแล้ว มันเจอ ค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ให้เจาะเลือด ตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ย ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอก หมอก็เลยนัด อัลตราซาวด์ ไปเจอนี่เจอ นิ่วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครเลยครับ คิดว่าโอ้ จะรอดหรือเปล่าเนาะ <laughs> ลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ ทำไงวะ เราก็ภาวนาอยู่ในใจก็ ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะค่อยตาย คิดจนสว่างครับวันนั้นกลับไปจากหาหมอหมอบอกว่าเป็น ไวรัสตับอักเสบซี เล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมา พอดี เจอ พี่คนหนึ่งก็เป็นโรคปอด ระยะสุดท้าย ก็เข้าไปถาม พี่ โพฮิติน ตัวเนี้ยผมเป็นโรคตับ กินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูไงพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ ตัดสินใจไปเลยยังไง ยังไงก็ต้องกิน เพราะลองมาหลายตัวแล้ว ตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวมันไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้ว ลองมาตัวนี้มั่ง กินไปได้สักพักหนึ่งอีก3 เดือนไปตรวจ มันลดลงครับ ลดลงหมดเลย เจอโพนิตินนี่แหละครับ ช่วยให้ร่างกายผม สดชื่นแข็งแรงขึ้นมา ตอนนั้น น้ำหนักแค่59ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา67 68แล้วเนี่ย กินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับทุกวันนี้ ขอบคุณโคดิตินมากๆเลยครับ